ของดีๆในครัวเราเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะครับ ในการทำอาหารนะครับ ใช้ประมาณ 1 ช้อนนะครับผม 1 ช้อน เพื่อที่จะช่วยนะครับ เนี่ยเป็นการพรางแสงนะครับ ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็คนนะครับเพื่อนๆคนเห็นไหมฮะ แล้วจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะขยายตัวได้ดีนะครับ นี่คือจะเป็นจุลินทรีย์ตั้งต้นนะครับ เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ผม หมักไว้ 7 วันนะครับ จะไปทำปุ๋ยสูตรอื่นต้องใช้ นี่ครับหัวเชื้อตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ใช้เพียงช้อนเดียวนะครับ ในการหมักสูตรอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel วันนี้จะพาทุกท่านมา ดูแลมะขามเทศนะครับ แล้วก็ พืชผักนะครับ ในไร่ในสวนของเรานะครับ ด้วยระบบชีวภาพนะครับ ผมปลอดสารพิษนะครับ ผมง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม ครับของดีๆนะครับ ผม หมักจุลินทรีย์ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวเอจะพาทำนะครับ ทุกคน ง่ายๆนะครับ ผม ในน้ำมะพร้าวมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ในนมเปรี้ยวมีจุลินทรีย์อยู่ 3 ตัวนะครับ แลคโตบาซิลัสที่เราเคยได้ยินนะครับสเตปโตคอคคัสและรีโคโนสต็อก เขามีประโยชน์นะครับ มากนะครับ ในการช่วยขยายจุลินทรีย์ดีๆนะครับ แล้วก็เป็นสูตรหอมนะครับ รับประทานได้นะครับ นี่นะครับ เวลาปวดท้องในตอนเช้าๆนะครับ อย่าเพิ่งไปทานยาแก้ปวดท้องนะครับ นี่นะครับ เขาเป็นจุลินทรีย์หอมนะครับ ทานได้แล้วก็จะไปเขมือบจุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะครับ ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะครับ สิ่งสกปรกเขาจะเป็นอาหารอันโอชะของจุลินทรีย์เหล่านี้เลยละครับ มีประโยชน์มากแล้วเราก็มาทำเป็นปุ๋ยได้ เป็นปุ๋ยหอมด้วยนะครับทำได้ยังไงนะครับง่ายๆ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ เอาไว้ราดรดต้นมะขามเทศนะครับ แล้วก็พืชผักนะครับสวนครัวเรานะครับ ไม้ยืนต้น จะเป็นการทำนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็เป็นจุลินทรีย์ตั้งต้นนั่นเองนะแล้วก็ทำในการเพาะนะครับ เชื้อนะครับต่างๆนะครับ ในการทำปุ๋ย สูตร 15 15 16 16 นะครับ จะใช้ หัวเชื้อตัวนี้ในการทำนะครับ แล้วก็เป็นการบำรุงดินนะครับ มีหลายสูตรเลยนะครับ ทำให้ดินดีนะครับ แบบยั่งยืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกับผมเลยนะครับ ครับนี่เป็นผักหวานป่าที่เรา มีมะขามเทศนะครับ มะขามเทศเราปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงครับเพื่อนๆนี่ครับ ผักหวานป่าเขาจะชอบมีต้นไม้ใหญ่นะครับ ไว้ปกคลุมนะครับ ไม่ชอบแสงมากนะครับ ประมาณ 50% นะครับ ก็เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงผักหวานนะครับ ครับหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์กันง่าย ๆนะครับ ผมนี่แหละครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะเพื่อนๆชมแล้วนะครับ บอกต่อได้นะครับ กดไลค์กดแชร์บอกต่อได้เลยนะครับ ครับเราก็เตรียมภาชนะนะครับ เป็นเหยือกน้ำนะครับสะอาดล้างให้ดีนะครับ ผมตากแดดนะครับฆ่าเชื้อน้ำมะพร้าวนะครับ1ลูกนะครับ ผม ในนี้มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขามีหน้าที่นะครับในการครับ ดูแลนะครับ ดินนะครับ ให้อุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นไม้ก็งามนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะครับสเตปโตคอคคัสลีโคโนสต็อกอยู่ในนมเปรี้ยวนะครับ3ตัวนะครับ รวมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เป็น4ตัวครับผม และสิ่งที่จะทำให้ ปุ๋ยเรานะครับ ชีวภาพเรามีการขยายตัวนะครับ แตกตัวนะครับ จาก2เป็น4จาก4เป็น8นะครับ จากล้านเป็น2ล้านเลยนะครับ นี่น้ำข้าวหมากนะครับ มียีสต์นะครับ ยีสต์นะครับ ครบแล้วครับ5ตัวนะครับ จุลินทรีย์นะครับ แล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เขาจะไม่ค่อยชอบแสงเท่าไหร่นะครับนี่เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำยังไง ครับเป็นการพรางแสงช่วยนะครับผม กากน้ำตาลนั่นเองครับ เวลาเราหมักปุ๋ยนะครับชีวภาพ เราก็จะไปหากากน้ำตาล แต่มันยุ่งยากใช่ไหมบางคนไม่สะดวกนะครับ เข้าไปในครัวเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ซีอิ๊วดำนะครับผม พรางแสงได้ดีนะครับผมแทนกากน้ำตาลได้เลยนะ ของดีๆในครัวเราเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะครับ ในการทำอาหารนะครับ ใช้ประมาณ1ช้อนนะครับผม1ช้อน เพื่อที่จะช่วยนะครับ เนี่ยเป็นการพรางแสงนะครับ ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็คนนะครับเพื่อนๆคนเห็นไหมฮะ แล้วจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะขยายตัวได้ดีนะครับ นี่คือจะเป็นจุลินทรีย์ตั้งต้นนะครับ เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ผม หมักไว้7วันนะครับ จะไปทำปุ๋ยสูตรอื่นต้องใช้ นี่ครับหัวเชื้อตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ใช้เพียงช้อนเดียวนะครับ ในการหมักสูตรอื่นๆนะครับ ครับ คนเข้ากันแล้วนะครับ เราก็นำมา กรอกนะครับ ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรเรานี่แหละครับผม แล้วเราก็สามารถเติมน้ำได้นะครับ ให้ขึ้นมานะครับ เว้นช่องว่างจากปากขวดลงไปประมาณ1ฝ่ามือนะครับ กัน แรงอัดนะครับ แรงอัดมันจะอาจทำให้ฝานะครับ ระเบิดออกมาได้นะครับ ครับทีนี้เราก็เติมน้ำนะครับ เป็นน้ำดื่มน้ำสะอาดเรานี่แหละครับผมน้ำกรองได้ยิ่งดีเลยนะครับนะครับ น้ำดื่มน้ำสะอาดเราเนาะครับผมที่เราใช้ดื่มนี่แหละ เติมลงไปนะครับ อย่าเต็มนะครับ เว้นช่องว่างไว้ประมาณ1ฝ่ามือนะครับ จากปากขวดลงมานะครับ ถ้าไม่งั้นเอาไว้7วันนะครับ แรงอัดในขวดนะครับผมจุลินทรีย์เขาขยายตัวนะครับ จะทำให้ ระเบิดนะครับ ขวดระเบิดแล้ว นะครับ น้ำก็จะพุ่งเต็มบ้านเลยนะครับ ครับนี่นะครับเราเว้นไว้นะครับ ประมาณ1ฝ่ามือขึ้นมาถึงปากขวดนะครับการระเบิดแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ เก็บไว้นะครับในที่ร่มนะครับผมในที่ทึบแสง7วัน ตัวนี้แหละครับ คือพระเอกครับผมหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือจุลินทรีย์ตั้งต้นนั่นเองนะครับทำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ราคาแพง แต่ว่าเราสามารถทำได้ง่าย ๆ ครับหมักไว้7วันในที่ทึบแสงนะครับเขาจะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ตั้งต้นในการหมักปุ๋ยสูตร 15 15 16 16 แล้วก็ทุกสูตรเลยนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับหมักจุลินทรีย์นะครับ ตัวนี้จะช่วยย่อยสลายแล้วก็ ยีสต์ก็จะช่วยการขยายนะครับ แตกตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับผม จาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น 8 จาก 100 เป็น 200 จะแตกตัวเร็วมากเลยนะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นเราจะไปหมัก ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมัก หมักใบหญ้านะครับ พืชผักนะครับ ที่เอาใบมันมารวมๆกันนะครับ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ในการช่วยย่อยสลาย นะจาก 2 เป็น 4 4 เป็น 8 มันจะย่อยสลายเร็วมากนะครับ แล้วปุ๋ยอินทรีย์นะครับ จากปลานะครับ ปลาขาวปลาสร้อยปลาอะไรเงี้ย หมัก 21 วันนะครับ ผมด้วยจุลินทรีย์นะครับ ยุ่ยเลยนะครับก้างปลาเนี่ยละเอียดเลยนะครับ แล้วเราก็มาคั้นนะครับ เอาน้ำนั้นนะไปรดต้นไม้นะครับ งามมากๆนะครับ มีอีกหลาย ๆ สูตรนะครับ ที่จะต้องใช้ตัวนี้ในการหมัก เพราะว่าตัวนี้จะเป็นพระเอก ใช้ตัวนี้แค่1ช้อนเดียวครับ เร็วมากเลย นานที่สุดคือ 21 วันนะครับ สูตรนี้นะครับ เอาไปหมัก แต่ว่า ปุ๋ยสูตร 15 15 16 16 เนี้ย 7 วันนะครับ แล้วก็ มาติดตามรับชมกันนะครับ ว่าผมจะทำให้รับชม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ นี่ครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ตั้งต้น ง่ายๆ ทุกคนก็ทำได้นะครับ และเป็นปุ๋ยหอมด้วยครับผม นี่นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เมื่อได้7วันแล้วนะ เอาขึ้นมานะครับ เปิดฝาแล้วชิมนะครับ หอมอร่อยนะครับ สุขภาพก็ดีนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้จะไปเขมือบจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในระบบลำไส้เรานะครับ ผมในกระเพาะอาหาร เขาดีมากๆครับผม ต้นไม้ก็ดีนะครับ งามดีนะครับ แล้วพบกับเจ๊ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ มาดูว่า จะใช้ตัวนี้หมักในสูตรต่างๆ อย่างไรนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
Kick.